สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงบ่ายกันค่ะ ก่อนอื่นเรากลับไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างค่ะ ภาคอีสานตอนล่างเนาะค่ะก็ยังมีหมอกในตอนเช้าก็มีอากาศร้อนในตอนกลางเว็นเนาะค่ะแล้วก็สิมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ลมเป็นลมตะวันออกความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้เนาะค่ะสิอยู่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดมื้อเช้าเนาะค่ะ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างค่ะก็ในช่วงวันที่สามถึงเก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ก็สิแบ่งออกลักษณะอากาศออกเป็นสามช่วงเนาะค่ะช่วงแรกก็สิเป็นช่วงวันที่สามถึงห้ามีนาคมค่ะภาคอีสานตอนล่างมีอากาศร้อนก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางเว็นค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดสิอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดก็ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ในช่วงที่สองนะคะ ช่วงวันที่หกถึงเจ็ดมีนาคมภาคอีสานตอนล่างมีพายุฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ แล้วก็สิมีลมกระโชกแห้งแล้วก็มีลมมีลูกเห็บตกบางแห่งเนาะค่ะลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดก็สิอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดก็ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ในช่วงที่สามนะคะช่วงวันที่แปดถึงเก้ามีนาคมภาคอีสานตอนล่างก็สิมีอากาศเย็นในตอนเช้าเนาะค่ะลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดก็สิอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะต่ำสุดก็ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะในช่วงสัปดาห์นี้เนาะค่ะบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็ อาจจะมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองและหลังจากนั้นเนาะค่ะอากาศก็สิเย็นลง ก็อยากจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะคอยดูแลสุขภาพของเจ้าของ และก็คอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศเป็นระยะระยะเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้พอกันส่ำนี้ก่อน อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน